ห้วยกระเจาตำบลดอนแสลบครับ
อืม
วัดทิพย์สุคนธารามเป็นพื้นเที่ยวเดียวกันทั้งหมดแหละครับ
อ๋อ
แต่โซนเนี้ยเป็นโซนอุทยาน
อ๋อ
ก็ค่าใช้จ่ายจะสูงก็เลยต้องแบ่งแบ่งการบริหารงาน
อ๋อครับ
อ๋อ
โซนวัดก็จะให้ท่านเจ้าอาวาสดูแลไป
อ๋อ
ขนองค์พระ
โซนอุทยานก็จะมีจะมี จะมีผู้จัดการดูแล
ที่ไปเที่ยวน้ำพุโซดามา
คนเยอะไหมครับวันนี้
ก็พอมีครับพอมี
ถ้าวันธรรมดาไปได้ครับ คนจะไม่เยอะถ้าเสาร์อาทิตย์อะรถมันจะติด
ใช่ใช่ แน่นด้วยคนเยอะ
ครับ
ที่นี่มีที่พักไหมคะเป็นที่ท่องเที่ยวไหม
อ่าภายในนี้ไม่มีที่พักครับผมมันจะเป็นกลุ่มอาคารต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอาคารนิทรรศการจัดประวัติแสดงประวัติอาคารหลังนี้นะครับ อาคารหลังนู้นก็จะเป็นห้องประชุมเป็นที่ต้อนรับ
อืมครับ
เวลาหน่วยงานทางอำเภอหรือหน่วยงานอบตอย่างเงี้ยครับเขาอยากจะไปจัดประชุมเขาก็จะมาขอใช้สถานที่
เฮ้ยวัดวัดนี้มีมีพระไหมเนี่ย
มีครับผมมีครับ
เออดูเดี๋ยวอยู่ตีนเขาเลยนะโห
เป็นวัดเลยเนาะ
ครับ
ร่มรื่นดีว่ะ
มีประกอบ
เสียอย่างเดียวคือแดดมันร้อน
ประกอบพิธีสงฆ์อะไรไหมคะ
จัดกิจกรรมทางศาสนาครับ
อ๋อแต่ไม่มีเผาเนาะ
ไม่มีครับไม่มีเผาครับ งานบวชมาบวชได้ที่วัดบวชได้แต่เผาไม่มีครับ
มีญาติกันมีที่อยู่ดอนสลับไงถึงรู้จักอ๋อ
โอ้
หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านดอน
ครับผม
เนี่ยมีวันนี้มามาทัวร์ <laughs> ทัวร์รถกอล์ฟ
นี่จะเป็นกระถางธูปนะครับธูปบริการอยู่ด้านทางขวามือของเรานะครับ
อืม
เราจะให้ถ่ายรูปให้ไหว้พระ
โอเคครับไปลง
ถ้าเสร็จสิ้นแล้วก็ค่อยขึ้นรถนะครับ
ครับลงไปถ่ายรูปกัน
ครับผม
ขอบคุณ
ลงทางลาดไหมเดี๋ยวผมเปิดทางให้
โอ้
ลงได้ไหม
บ่อน้ำด้านขวา
ทางนี้ลงได้
ไหนไหว้พระเนี่ย
ไม่องค์นี้องค์ใหญ่
อ่าองค์องค์ยืนองค์ใหญ่อ่ะ
โอ้
มาดูในตุกนี่ครับ ชื่ออะไรนะ วัดทิพย์สุคนธวาส
สุคนธาราม
สุคนธาราม วัดทิพย์สุคนธารามครับ พระองค์ยืนองค์ใหญ่ครับไปเดี๋ยวมาดูกัน
พระเมตพระเมตตาไตรป่ะไม่รู้พระอะไร
พระอะไรไม่รู้ชื่อนะ
โอ้สวยงามมาก
วันนี้มาเที่ยวเมืองกาญครับ มาเที่ยวบ่อน้ำพุโซดาแล้วก็มาเที่ยววัดสุคนธาราม
ทิพย์ทิพย์สุคนธาราม
วัดทิพย์สุคนธาราม เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนกันวัดวัดนี้ดูครับร่มรื่นมากร่มรื่นมากครับดูครับดูดูวิวแล้วก็มีต้นไม้เนี่ยนะ
สวยงามค่ะ ห้วยกระเจา
อำเภอดอนสลับเห็นไหมครับ พระองค์ยืน
หมู่บ้าน หมู่บ้านดอน
อยู่เนินเขาพอดีเลยครับเนี่ย
ไปไหว้หลวงพ่อโอ้ ไม่รู้ได้ที่มาอยู่ที่เนาะ มาอยู่กับหลวงพ่อนะ
โอ้โฮ
สวยมากเลย
ร่มรื่นมากเลยครับเนี่ย อื้อฮือ ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิวรอบ ๆ กันว่ะ ดูวิวรอบ ๆ นะ
เหมือนที่ท่องเที่ยวเลย
อืม วัดมีพระ แต่ไม่มี มี มี ไม่มีอะไร ไม่มีทำอะไรนะ
เผา
ไม่มีการเผา
บวชได้อะไรได้
โอเคครับรอบ
เหมือนแหล่งท่องเที่ยวเลย
ๆ ร้อนอะ ไหวอะเธอ ฮะ
ไปไหว้ท่านแล้วก็กลับ ข้างในเราไม่ต้องไหว้ก็ได้ คนไปไหว้ตรงนั้นเป็นส่วนใหญ่
อืม
มาไหว้ตรงนี้ องค์ยืน
ดูนะครับว่าท่านเป็นพระองค์ยืนที่ ส สูงแค่ไหน สูงมากครับเนี่ยดูดิ <laughs> สูงมากครับ เห็นไหมครับ พอดีแฟนก็ไป ไป ไปไหว้ เราเดินถอยหลังไปด้วยกันนะ
แชร์มาทำบุญแล้ว
ฮะ
ขอหลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ด้วย
อา มาบวชเหรอ จะมาบวชเหรอ?
มาเร็ว
มาอยู่หลวงพ่อนี่มาบวชเหรอ?
ๆ มาทำบุญเนี่ย
โอเคครับ แฟนทำบุญอยู่